สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่นะ แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึง อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของใครยังไงนะคะ เริ่มเลยนะ โอเค เขาคิดนะ คิดเรื่องคุณนะคะ คิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อ่า จริงๆคิดมาสักพักแล้ว ประมาณ สอง เดือนนิดๆนะคะ คิดแบบที่คิดจริงจังอ่ะ เออ สองเดือนนิดๆ แล้วก็ในขณะที่คุณเนี่ย คุณค่อนข้างชิลนะ ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะรอเขามานานแล้ว เพราะงั้นเนี่ย รอต่ออีกหน่อยก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณค่อนข้างที่จะชิลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคุณนะ เขาอะคิดเลยว่าถ้าเขาเนี่ยบอกให้คุณได้รู้ว่าตัวจริงเขาเป็นยังไง หรือเขามีชนักอะไรติดหลัง เขามีพื้นหลังพื้นเพอดีตมายังไง ถ้าคุณได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาอะค่ะ คุณอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิด และเขาตั้งใจที่จะพูดหรือบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ ซึ่งเป็นความจริงค่ะ แต่ตามไพ่อะ มันเป็นความจริงที่เขาอะอยากยอมรับกับคุณเพื่อปรับเปลี่ยน แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแล้ว คือยังไม่ได้เปลี่ยนแบบ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปลี่ยนอยู่อะ กำลังเปลี่ยนอยู่แบบ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะอึ้งไปเลยนะ กับสิ่งที่เขาบอกหรือสิ่งที่เขาพูดนะคะ แต่ขอให้มีสติ อืม แล้วก็ฟังนะคะ ใช้สติวิจ-ใช้วิจารณญาณเนาะในการฟังหรือว่าดูสิ่งที่เขาพูดบางครั้งเนี่ย เขาก็อยากทดสอบคุณเหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณควรค่าที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น อืม เครู้สึกว่าหลังจากคุณได้รู้ความจริงบางอย่าง คุณจะถอยออกมาก่อน เค้กไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะยอมแพ้นะ ดูดิ คุณจะไม่ยอมแพ้นะ เพราะคุณรอเขามานานแล้วอย่างที่เคพูด แต่ว่า เอ่อ มันเหมือนกับคุณขอตั้งหลักก่อนอะ สิ่งที่เขาบอกมัน มันทำให้คุณช็อกอะค่ะ อืม โอ้โห คุณ คุณจะเงียบไปสักพักเลย แล้วในขณะที่คุณเงียบอะ คุณเหมือนกับพยายามที่จะไม่เก็บเรื่องนี้มาคิดมาก เพราะมันเครียดนะคะ คุณเหมือนกับเอาเวลาไปอยู่กับเพื่อน ทำงาน หรือว่าใช้เวลาแบบกับครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาเครียดมาก เขารู้สึกว่าหลังจากที่คุณฟังไปแล้วคุณรับไม่ได้หรอ หรือว่าอะไร หรือ หรือยังไง ทำไมไม่สื่อสาร ทำไมไม่พูดกัน อะไรประมาณเนี้ย อืม เขา เขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะ เขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาพูดไปอะไรเงี้ย แล้วอดีตมันแก้ไม่ได้แล้วอะ ตอนเนี้ยเขาทำได้แค่ยอมรับความจริงแล้วก็บอกทุกอย่างกับคุณอะไรเงี้ย แต่ทำไมคุณถึงแบบ ทำไมคุณถึง ถึงชิลอ่ะ คุณชิลแล้วทำเหมือนไม่แคร์เลยอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาพูดอ่ะ อาจจะเป็น เช่น เค้กยกตัวอย่าง เขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขากำลังจะหย่า อ่ะ เขามีแฟนอยู่แล้ว เขากำลังเลิก กำลังจะย้ายของออกมา อย่างเงี้ย หรือ เขาบอกกับคุณตรงๆว่าที่ผ่านมา เอาจริงๆนะ เขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลย คิดแค่แบบเป็น friend benefit หรือต้องการอะไรแบบนั้นคือ แต่ไม่สามารถให้ commitment ให้สถานะอะไรได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เขาพูดออกมาค่ะ มันทำให้คุณอึ้ง อึ้งจนช็อกจนเสียใจอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ในขณะที่เขาเจ็บปวดกับสิ่งที่พูด สิ่งที่เล่าออกไป หรือสิ่งที่ตัดสินใจ ขนาดเขาคิดแล้วนะเนี่ย ก่อนที่จะพูดอะ แต่มันเหมือนกับเขาเองก็ต้องการ test คุณเหมือนกัน ว่าคุณจะรักเขาได้จริงๆไหม รับเขาได้จริงๆหรือเปล่า แล้วคุณก็ชิล ในขณะที่เขาแบบเจ็บปวดเสียใจ คุณชิลมาก <laughs> คุณชิลมากนะคะ แล้วเขาก็ชัดเจนเลยเหมือนเขาได้คำตอบ เขาได้คำตอบว่ายังไง เขาได้คำตอบว่าเขารักคุณ แล้วคุณก็รักเขาจริงๆ มันเป็นคำตอบที่ว่าเขารักคุณแล้วคุณก็รักเขาจริงๆ เพราะเค้กรู้สึกว่าต่อให้คุณถอยอะ สุดท้ายคุณก็จะกลับมาคุยเขาเหมือนเดิมแบบปกติ แบบที่ก็เป็นเพื่อนพี่น้อง ไม่อยากเป็นอะไรกันใช่ไหม คืออยากไม่อยากได้สถานะใช่ไหม งั้นก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องได้มา อะไรอย่างเงี้ย คือเพราะคุณน่ะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้กับเขามานานแล้วอะค่ะ เหมือนคุยกับเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งอะไร เอ๊ะ จะเดินหน้าหรือจะถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย ยึกยักยักอะเป็นสาวรำวงอะมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วความสัมพันธ์นี้มันนานเป็นปีแล้ว หรือบางคนแบบหลายเดือน แต่บางคนหลายปีนะคะ มันก็เลยเหมือนกับคุณก็เหมือนกับไม่อยากเรียกร้องแล้วอะ ก็อ่ะ ก็เป็นไปอย่างเงี้ย ก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไป เมื่อคุณตัดสินใจเป็นเพื่อน เมื่อคุณตัดสินใจที่จะแบบไม่เป็นไรกับสิ่งที่เขาพูดอะ คุณเข้าใจ แล้วคุณเข้าใจด้วยว่าอดีตมันแก้อะไรไม่ได้ เขาจะตัดสินใจทันทีเลยว่าคุณอะคือรักแท้ คือ Soulmate คือคนที่เขารอมานาน โอ้ my god จริงเหรอ เนี่ย แล้วคุณก็จะได้คบกับเขานะคะ อ่ะ ลองดูเลย ลุ้นไปเลยนะคะ พฤษภานะคะ สิงหา ตุลานะคะ เป็นเดือนที่เกี่ยวข้องนะ คุณจะได้คบกัน เขาจะขอคบเลยนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องนั้น แล้วเขาจะ treat คุณดีมาก รักคุณสุดๆ แบบที่คุณจะรู้สึกว่า ไอ้ความรักที่คุณให้เขาตลอดมา มันไม่เคยสูญเปล่าเลย เพราะเขารู้ เขารู้ว่าคุณจริงใจ แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณรักเขามากๆจริงๆ เขาเองก็จะรักคุณแบบนั้นเหมือนกัน อะไรเงี้ย แล้วคุณจะรู้สึกว่า ถ้าที่ผ่านมาอะไรที่มันแบบไม่ชัดเจนอะ แล้วมันหาคำตอบไม่ได้อะไรเงี้ย ตอนนี้คุณแบบสมองโล่งอะค่ะ คุณจะมีความสุขแล้วคุณจะสบายใจมาก คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ เป็นแบบโซมง Soulmate อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณอะอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ เค้กไม่อยากพูดขอไพ่อีกใบนึง คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับดีเท่าแฟนเก่าเขา หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ perfect ตามที่เขาต้องการเลย เขาโอเคหรออะไรเงี้ย คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะคะ เขาโอเค แล้วเขาก็รักคุณมาก มันเป็น soul มันเป็น soul ที่ผูกพันกันอะ จิตวิญญาณที่ผูกพันกัน แล้วเขารักคุณแบบที่เหมือนเรารักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะ อืม ถ้าเขาตัดสินใจเลือกแล้วอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกเลยนะคะ ถ้าเลือกแล้วก็คือเขาเลือก แล้วเขาก็เลือกคุณด้วย แล้ว เอ่อ ตัวคุณน่ะ เหมือนกับ มันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่ทำให้คุณกับเขาห่างกัน ใช่ ห่างกันเพราะอาจจะห่าง ห่างด้วย ห่างด้วยทำงาน หรือห่างด้วยเรียน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะมีช่วงที่ห่างกัน แล้วมันต้องใช้สื่อโซเชียลในการสื่อสารกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลาจะพาให้คุณสองคนกลับมาเจอกันใน เขาเชื่อว่าถ้าคนที่คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก เวลาจะนำพาให้คุณสองคนได้กลับมาอยู่ด้วยกันเองนะคะ แต่คุณน่ะจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ล่ะ แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ อีกหนึ่งปีเหรอ ห้าปี สิบปีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็คบกันแล้วก็อยากอยู่ด้วยกันไง คิดออกไหม อืม คุณสองคนจะไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเครู้สึกว่าถ้าระยะทางเป็นปัญหา เขาจะคิดวิธีทำให้ระยะทางสั้นลง หรือตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายที่ move ไปอยู่ใกล้ๆเขาเหมือนเดิม หรือ move ไปอยู่ใกล้ๆเขาในที่ใหม่ อะไรประมาณนี้ค่ะ ทั้งคู่จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการ อ๋อโอเค ถ้าหาก อ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องแรกก่อนนะคะ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคน perfect และที่สำคัญไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าเขานะ อันนี้คือไพ่ออกมาบอกเลยนะคะ เพราะ Empress ก็ออกมานี่ออกมาเนี่ย ก็คือไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าเขา เขาหมดรักคนนั้นแล้ว แล้วเขาก็จะไม่กลับไปนะคะ แล้วก็คุณเองก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว คือคนเก่าเขาก็ปล่อยเป็นคนเก่าไป คุณเป็นคนปัจจุบันก็อยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่ง ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คือไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใบนี้ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เอ่อ จะไม่มีใคร เขาเรียกอะไรอะ ทิ้งกันและกันไปไหนอะคะ เขาอะสู้กับ demons ในตัวเอง สู้กับอาจจะเป็นการเสพติดเรื่องเซ็กส์ หรือว่าการแบบ เอ่อ ชอบปาร์ตี้ หรือคืออะไรที่มันเป็นนิสัยที่เป็นการเสพติดส่วนตัวของเขาค่ะ เขาสู้มาจนแบบเลิกมันได้ หยุดมันได้ เปลี่ยนแปลงสถานะกับคนรักเก่า คือจบทุกอย่างเคลียร์ตัวเอง กว่าเขาจะทำได้ แล้วมาอยู่จุดที่ขอคุณคบเป็นแฟนเนี่ย มันยากมาก เออ แล้วก็ตัวคุณอะ คุณเองก็รอเขามานานแล้ว ผ่านจุดที่นั่งร้องไห้คนเดียว คิดคนเดียว ถามตัวเองคนเดียว นั่งดูหมอไปกี่สิบคนแล้วอะ ถูกไหม คือคุณทั้งคู่พยายามในความสัมพันธ์นี้มาก จะให้เดินออกมาง่ายๆ ไม่จ้ะ ไม่ จะมีแค่เราสองคนเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะในความสัมพันธ์นี้ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณสองคนจะค่อนข้างจับมือกันอะนะคะ แล้วก็พยุงความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะคะ แม้ว่าจะมีทะเล มีแผ่นดินมากั้น แต่รักที่มีระยะทางมันก็ยังเป็นไปได้อยู่ เออ ตามไพ่อะนะ น่าจะอยู่ห่างกันประมาณอีกสักไม่เกินสามปีอะค่ะ หนึ่งปีกับอีกสองปีประมาณหนึ่งปีสองปีประมาณนี้นะคะ ที่จะต้องอยู่ห่างกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันมาอยู่ใกล้ๆกัน เนี่ย คนรักกันก็ไปไหนไม่รอดหรอกเด้อ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ